นาโอยะบินไปอเมริกา ซ้อมรอป้องกันเดือนหน้า มอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะ แชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ไอ บี เอฟ The Ring ดับเบิลยู บี เอ Super World ชาวญี่ปุ่น เตรียมตัวจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาแล้ว ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เพื่อที่จะไปซ้อมรอรายการขึ้นป้องกันตำแหน่งกับรองอันดับที่หนึ่งของ ไอ บี เอฟ ไมเคิล ดาสมารินาส นักชกฟิลิปปินส์ ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ สำหรับรายการมวยนัดนี้จะมีการถ่ายทอดสดมาให้แฟนมวยชาวญี่ปุ่นได้รับชมสดกันในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน หรือตรงกับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย อย่างไรก็ดี กำหนดการโดยประมาณของระฆังของยกแรกของมวยคู่นี้นั้น น่าจะตรงกับเวลา เก้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สำหรับในไฟนี้นาโอยะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบรูปร่างของผู้ท้าชิงอยู่พอสมควร คือเตี้ยกว่า หก เซนติเมตร คือนาโอยะสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ส่วนผู้ท้าชิงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และผู้ท้าชิงฟิลิปปินส์นั้นก็ยังเป็นมวยซ้ายอีกด้วย อย่างไรก็ตาม อายุของทั้งคู่นี้เท่ากัน คือ ยี่สิบแปด ปีพอดิบพอดี ไฟนี้จึงน่าติดตามว่าทางนาโอยะที่เป็นมวยขวานั้นจะแก้ทางมวยซ้ายได้ดีแค่ไหนนั่นเอง